สวัสดีครับ วันนี้พิธีกรของเรามาเยือนเมืองดอกบัว เมืองที่ขึ้นชื่อทั้งเรื่องวัฒนธรรม อาหารการกินแสนอร่อย และของดีเยอะแยะให้นักท่องเที่ยวได้มาปริมเปรมกัน แต่ใครจะรู้ว่าของดีของลับจานเด็ดที่ซ่อนอยู่ ที่นี่ยังมีอีกอย่าง นั่นคือเค็มบักนัด มันอะไรยังไง ตามพิธีกรเราไปเลยครับ
เข้ามาเลย
หลายคนคงเพิ่งเคยได้ยินชื่อเค็มบักนัดใช่ไหมครับ แต่สำหรับคนที่นี่เค็มบักนัดคืออาหารท้องถิ่นโบราณที่เกิดจากภูมิปัญญาของคนลุ่มแม่น้ำโขง และตอนนี้สูตรเค็มบักนัดก็ถูกนำมาพัฒนาจัดจำหน่ายจนเป็นที่ติดอกติดใจของผู้ลิ้มลอง การันตีด้วยรางวัลโอท็อปของจังหวัด 5 ปีซ้อนครับ และนี่แหละครับ ต้นตำรับของแท้ สูตรเค็มบักนัดแม่อารี โดยคุณแม่อารี เจ้าของแบรนด์และเจ้าของสูตรเค็มบักนัดแสนอร่อย เจ้าเดียวของเมืองอุบล
คุณแม่อารีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากให้คุณแม่อารีเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเคปบักนัดเนี่ยคืออะไรแล้วก็เคปบักนัดของคุณแม่อารีเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรครับ
ที่บางนาคือปลาหมักกับสับปะรดแล้วก็เกลือค่ะ
ครับ
ปลอดสารพิษทุกอย่างค่ะ
ครับ
มี3อย่างแค่นั้น
ครับ
เอามาหมักรวมกันแล้วก็บรรจุลงในขวด เก็บไป3 เดือนทานได้ค่ะ สมัยก่อนปลาเยอะมาก
ครับ
สมัยก่อนนี่ปลาเยอะมาก เขาแผงปลาเขาจะวางเรียงเรียงเรียงเป็นตับ มีแต่ปลาเป็นตัวเป็นตัวเต็ม แล้วเขาก็จะแล่เป็นเนื้อเป็นเนื้อวางไว้ เราจะมาทำถนอมอาหารดีไหม เอามาหมักรวมกับสับปะรด ก็จะเก็บไว้แจกลูกหลานได้ สมัยก่อนใส่ขวดแม่โขง อัดใช้ฝาก๊อกจุกก๊อกนะคะ
ครับครับ
รู้จักกันอยู่นะคะ
ครับรู้จักครับคุณแม่
เอาจุกก๊อกเอาผ้าไปตัดผ้าเศษขาวๆ แล้วก็เอามาหมุนแน่นๆ แล้วถึงปิดได้ไม่งั้นมันระเบิด แล้วแบบพุ่งทีนึงถึงหลังคา
โอ้โห
เค็มบักนัดนี่มันเป็นอาหารที่เหมือนชื่อค่ะ ค่อนข้างเค็มนะคะ แล้วก็มีความหอมของสับปะรด การแปรรูปอาหารนี่ทำได้ค่อนข้างหลากหลายนะคะ เช่นจะทำเป็นหลน เป็นลาบ เป็นยำ เป็นแจ่ว หรือว่าจะใส่ไข่เจียว หรือต้มยำ หรือทำเค็มบักนัดทรงเครื่องก็ได้นะคะ เค็มบักนัดคุณแม่อารีนะคะ ได้รับรางวัลโอท็อป5ดาวมาตั้งแต่ปี 2547 ก็ยังได้รับมาเรื่อยๆทุกครั้งที่มีการคัดสรรจนกระทั่งปัจจุบันค่ะ
แหมรู้ที่มากันแล้ว เรามารู้จักวิธีการทำเค็มบักนัดกันดีกว่าครับ วิธีการปรุงก็ไม่ยาก โดยลูกสาวคุณแม่อารี ผู้สืบทอดตำนานความอร่อยครับ เมนูแรกคือหลนเค็มบักนัด จานนี้ถือเป็นไฮไลท์โกอินเตอร์ ถูกอกถูกใจชาวต่างชาติที่ได้ลิ้มลอง จนต้องยกนิ้วให้เลยล่ะครับ
ตัวนี้คือเมนูหลนเค็มบักนัดนะคะ เริ่มต้นด้วยการใส่กะทิลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเค็มบักนัดค่ะ แล้วก็ใส่หมูสับลงไป คนให้เข้ากันนะคะรวนจนหมูใกล้สุกสัก 70% นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ ตัวสับปะรดสับนะคะ ลงไปด้วย ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อย แล้วก็ใส่ หอมแดงพริกขี้หนูค่ะ แล้วเราก็จะเทหัวกะทิลงไป เพื่อเพิ่มความเข้มข้นในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ
ต่อด้วยจานที่2ลาบเค็มบักนัดแซ่บจี๊ด
เมนูลาบเค็มบักนัดนะคะ ก็เริ่มต้นด้วยที่ใส่น้ำเปล่านะคะ ลงไป นิดนึงก่อน พอน้ำเดือดก็ใส่ เค็มบักนัดลงไปนะคะ รวนจนปลาละลายหมด ก็ใส่ หมูสับลงไปค่ะ หมูที่ใช้ทำลาบนี่จะใช้เนื้อหมูที่ไม่มันนะคะ สับหยาบไม่ต้องละเอียดมากค่ะ พอใส่หมูลงไปคนไปเรื่อยๆ จนหมูสุก เมื่อหมูสุกแล้วก็ปิดไฟค่ะ แล้วก็ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งก่อน แล้วก็ค่อยเติมเครื่องปรุงลงไปนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือมะนาวที่จะต้อง เพิ่มความเปรี้ยวนะคะ
และจานสุดท้ายเค็มบักนัดทรงเครื่อง จัดเต็มสมุนไพรต่างๆ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ แม่ ต้องไปดูวิธีทำกันครับ
ค่ะ ตัวนี้คือเมนูเค็มบักนัดทรงเครื่องนะคะ ใส่กะทิลงไปก่อน ตั้งไว้นะคะ รอจนกะทิ เดือดนิดนึงก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เค็มบักนัดลงไปค่ะ เนื้อปลาพอเนื้อปลาสุกนะคะ มันจะละลาย จนเกือบหมดจะมองเห็นแต่ตัว สับปะรดนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เครื่องปรุงที่เป็นพวกเครื่องเทศสมุนไพรลงไปก่อนนะคะ พอกะทิเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะใส่เนื้อปลาลงไป หลังจากที่ใส่เนื้อปลานะคะ จะไม่คนนะคะ เพราะไม่งั้นมันจะทำให้เกิดกลิ่นคาว จะเห็นว่าเนื้อปลาเริ่มสุกนะคะ จะเป็นสีออกขาวๆนะคะ เราก็ใส่ผักลงไปค่ะ
ง่ายๆแค่นี้ก็ได้จานเด็ดเค็มบักนัดทำง่ายแต่อร่อยเลิศ มีประโยชน์ เป็นอาหารพื้นถิ่นทรงคุณค่า ที่ยังคงเอกลักษณ์ด้านรสชาติ อัดแน่นด้วยเรื่องราวภูมิปัญญาของคนสมัยก่อน เหมาะแก่การลิ้มลอง และเป็นของฝาก งานนี้ต้องจัดกันแล้วนะครับ ห้ามพลาด
เค็มบางด้านแม่อารีแซ่บแน่นอนค่ะ
เชิญลิ้มลองครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนโดยสโรรักษ์ ศูนย์ความงามให้บริการดูแลแก้ไขปัญหาผิวหน้า สิวฝ้า กระหลุม สิวจุดด่างดำ โดยเวชสำอาง สมุนไพรสโรรักษ์ ที่ได้รับความไว้วางใจมาแล้วกว่า 31 ปี